สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในคลิปนี้จะนำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มาเทียบกับผลการออกรางวัลแบบตรงงวด ข้ามงวด เริ่มจากการเทียบแบบตรงงวด ในงวดวันที่ 1 กันยายน ผลการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 356 2 ตัวล่าง 31 เลขเด่นงวดวันที่ 1 กันยายน 56 เข้า 2 ตัวบน ในงวดวันที่ 16 กันยายน ผลการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 646 2 ตัวล่าง 58 เลขเด่นงวดวันที่ 16 กันยายน 46 เข้า 3 ตัวบน 646 งวดวันที่ 1 ตุลาคม เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค 1 4 5 7 3 6 ต่อไปเป็นการเทียบผลการออกรางวัลแบบข้ามงวด ในงวดวันที่ 1 กันยายน ผลการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 356 2 ตัวล่าง 31 เลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 กันยายน 31 เข้า 2 ตัวล่าง งวดวันที่ 16 กันยายน ผลการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวบน 646 2 ตัวล่าง 58 เลขเด่น 46 เข้า 3 ตัวบน 646 เลขเด่น 5 เข้าหลัก 10 ล่าง งวดวันที่ 1 ตุลาคม เลขเด่นของงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2 8 3 4 5 0 นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ 16 ตุลาคม เทียบชนกับเลข 8 ทิศพิชิตความจนงวดวันที่ 1 ตุลาคม ชนกับชุด 2 ตัว 42 43 40 48 85 84 เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี ชนกับชุด 2 ตัว 50 52 54 เทียบชนกับเลขประชานิยมชนกับชุด2ตัว 30 34 35 38 เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัย มีตัวเลขชนกัน3ตัวคือ 2 4 5 เทียบชนกับแม่จำเนียนชนกับชุด2ตัว 5 4 3 2 2 4 เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุด2ตัว 3 2 เทียบชนกับเลขเด่นเดลินิวมีตัวเลขชนกัน4ตัวคือ 2 3 4 5 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ